แล้วก็จะได้เดินเป็นแถวตั้งแถวอาสามเณรโอมตั้งแถวเลยลูกไปต่อกับพี่เณรโอมเลยเบอร์หนึ่งไปโน่นเลยเบอร์หนึ่งไปโน่นเลยใครหลงทางไม่เอานะลูกนะ เบอร์หนึ่งครับเบอร์สอง เบอร์สาม มีสองข้างแต่แบ่งเพื่อนข้างหนึ่ง อ่าเพราะว่าไม่ใช่มีหนึ่งไม่ใส่รองเท้ามาเดี๋ยวจะทำหาย อ่า ทำหาย อ่าแต่มีสองข้างนะแบ่งให้เพื่อนข้างหนึ่ง สามเณรบางรูปมีสองข้างแต่ว่าไม่รู้ว่าเพื่อนร้องก็เลยแบ่งให้เพื่อนข้างหนึ่ง คนละข้าง อ่า เลขหนึ่งมาลูกเลขหนึ่งสามเณรไอ สามเณรเนวต่อลูกเนวเนวเนวห้องเต้เนว อ่าแบมเดี๋ยวแถวนี้วันนี้ขอวันนี้ขอความงดงามนะลูกนะวันนี้ขอความตั้งใจ ถ้าโยมรดน้ำให้เราให้เรารดน้ำให้โยมค่อยๆไม่แรงนะครับให้ด้วยความตั้งใจวันนี้ต้องอนุโมทนาบุญกับโยมทานนะโยมทานที่เป็นที่ดูแลเรื่องเครื่องเสียงทางด้านนี้เนาะอนุโมทนาบุญ นะ เอาละลูกเนียนสิไป แห่ดอกไม้ได้โยมเด้อ สิไปแห่น้ำเพลินจักร้อยเมตรเท่านั้นล่ะที่เหลือก็สีนางรถเขาไปแห่อยู่ตลาดอนุโมทนาบุญโยมที่ใส่บาตรคู่มือต่อเด้อลุงโย่ไปเด้อลุงโย่เด้ออ่าผู้ใดอยากเฮ็ดบุญกับทั้งนี้หลายแห้งหมองนี้นะอ่าเอาเจริญพร
The Bluetooth device is connected successfully.
ขออนุญาตเด้อรถรถที่ดูแลสามเณรนะ standby รอเลยเด้อสามเณรจะร่วมขบวนประมาณสักร้อยเมตรแล้วก็จะขออนุญาตเคลื่อนพลไปที่ได้ประชาสัมพันธ์ไว้ กับพี่เนรเช็ครถให้ครบเลย เดินตามขบวนไปก่อนสักร้อยเมตรนะร่วมกิจกรรมก่อนไป สักร้อยสองร้อยเมตร เดี๋ยวโยมชุ่มโยม โยมผู้หมวดชุ่มโยม โยมผู้กองชาตินะเตรียมตัวเด้อ นะโยมผู้หมวดชุ่มผู้กองชาติเตรียมตัวให้สามเณรอยู่ร่วมขบวนสักร้อยเมตรก็ขออนุญาต แยกไปที่ตลาดได้ประชาสัมพันธ์ไว้แล้ว นะโยมที่ใส่บาตรทุกวันท่านก็อยากจะ รดน้ำมนต์นะ อนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกๆท่านเลย
อุตส่าห์อุตส่าห์พากันเรียงคิวว่าจะให้ถ่ายนะ
อาจารย์ได้มาถึงเจ้าค่อยๆคน อ่า
เดี๋ยวจะออกออกไปแล้วค่อยถ่ายเนาะ
อ่า ขออนุญาตให้ลูกเณรร่วมขบวนสัก ช่วงแรกนะโยมนะขออนุญาตตามนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวรถของเราเตรียมเตรียมเข้าพิธีเลยนะโยมนะ ขออภัยญาติโยมที่ได้
ครับญาติ
เรียนญาติโยมที่ตลาดนะที่ใส่บาตรทุกทุกวันเลยได้มีโอกาสได้ให้เนรจะรดน้ำให้ นะเอาพี่เนนพี่เนนอาร์มพี่เนนอาร์มพี่เนน พี่เนนออนพี่เนนไว้ standby รถไปคนละคันเลยนะพี่เนนนะเดี๋ยวไปเลยนี่ปุ๊บเดี๋ยวให้โยมได้รดน้ำเลยเอาขึ้นรถเลย เพราะว่าของเราน่าจะไกลพอสมควรอยู่
กับญาติธรรมหรือผู้แสวงบุญที่นมัสการพระธาตุศรีคุณเสร็จแล้วก็จะสรงน้ำพระเลย สรงน้ำพระเลยเพื่อจะพระ
อ่า อนุโมทนาบุญกับญาติโยมเนาะ ใครจะร่วมบุญนะกับทางวัดพระธาตุศรีคุณก็เจริญพรนะร่วมบุญกับวัดพระธาตุศรีคุณ นะอ่าร่วมบุญกันคนละนิดละหน่อยอ่าสั่งสมบุญนะโยมนะสุขโขปุญญาสัมปุจโย การสั่งสมซึ่งซึ่งบุญนำสุขมาให้ อ่ะเดี๋ยวเราก็จะได้ นำ อ่าขบวนนะพระอาจารย์สมรสแตมรอเออสแตนบายรถไว้หน่อยนะอ่าหรือไม่ก็เอาคันนี้ขึ้นรถก็ได้แต่พออยู่เอาขึ้นคันนี้เลยคันโยม เดี๋ยวให้เดินสักหน่อยหนึ่งอาจารย์สมรถ้า ถ้าได้ที่แล้วคัดออกเลยนะพระอาจารย์สมรนะ ขออนุญาตญาติโยมด้วย นะลูกเณรบางรูปไม่ได้ใส่รองเท้านะโยมนะไม่ใช่สมถะหรอกโยมรองเท้าหาย นะโมเมน โมเมนเนียนสมถะได้มาใส่เกิบโมเมนได้เกิบหาย นะ ใครมีรองเท้าก็มายืมใส่หน่อยก็ได้นะรองเท้ามันน่าจะไม่ร้อน สามเณรก็แบ่งรองเท้ากับคนข้างๆแล้วเมื่อกี้ รองเท้าหาย สามเณรที่นี้ เป็นสามเณรที่ทนโลกนะเป็นสามเณรที่มีความอดทนสูง พระอาจารย์สมรดูที่ว่าตรงไหนฉันได้แล้วก็เดี๋ยวขึ้นรถเลยอะไรมันรถรอแล้วครับ เดี๋ยวดูพระท่านเพิ่งไม่อยู่แล้ว ขออนุญาต อ่า อ่าสั่งสั่งขึ้นตามนี้เลย เดี๋ยวไปเรื่องนะ ที่รถเลย โยม